ของกรมประชาสัมพันธ์ ซึ่งเราภายใต้การกำกับดูแลของท่านดร.สุวิทย์วิทยาคมนะคะผู้อำนวย หลายหน่วยงานที่
สื่อของกรมประชาสัมพันธ์ในการที่จะให้เกียรติหน่วยงานต่างๆ
โทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดนครศรีธรรมราชที่ณรงค์ศักดิ์แสงสีดำค่ะหัวหน้า
จากทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ซึ่งก็ขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้นะครับว่าทาง กรมประชาสัมพันธ์เรามี8เขต8สำนักประชาสัมพันธ์เขต ในภาคใต้มี2สำนักมี2เขตนะครับคือเขตต่างๆคือก็นำเรียนอย่างนี้ว่าโดยสภาพปัจจุบันนะครับทางเมื่อถึงคราวที่จำเป็นนะครับเรามีการจัดสรรคนบุคลากรที่มีความรู้ในการให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนเรื่องของการประชาสัมพันธ์และก็เรื่องของออนไลน์
สมพงษ์มากมณีขอเรียนเชิญค่ะ
ปฏิบัติงาน ร่วมกันด้านการประชาสัมพันธ์นะครับ ส่วนแรกต้องขอแสดงความ ชื่นชมและขอบคุณในโอกาสเดียวกันนะครับ เพราะว่าเมื่อคู่ได้ฟังผอ.เขต 5นะครับท่าน ร่วมพิธีร่วมกระบวน ส่งน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์เชิญกันขับเคลื่อนเรื่องของจังหวัดนครศรีธรรมราชภาคภาคีเครือข่ายนะครับนั่นก็ วันนี้ ถือว่าลงนามร่วมกันนะครับ เข้มแข็งนะครับ ในส่วนของ ครั้งที่ผอ. NBT กาชาดประจำปีของจังหวัดเองก็ สถานีวิทยุแห่งประเทศไทยหรือ NBT ก็ยังมีคนที่ติดตามเยอะอย่างไปในหมู่บ้านในชุมชนต่างๆใน
แล้วก็เทศบาล ผมเอง
เพื่อที่จะเป็นสื่อในการประชาสัมพันธ์
ต่างๆที่เป็นประโยชน์กับประชาชนให้คน
อ่านข้อความสักเล็กหรือผูกมัดอะไรใดๆทั้งสิ้นเพราะเรามัดกันด้วยใจแล้วสร้างความเหนียวแน่นว่าสถานีวิทยุนี้และสนับสนุนการจัดทำแผนการถึง 11 พร้อมๆกันค่ะนี่เป็นความร่วมมือของการลงนามความร่วมมือประทับใจนะคะการจัดทำความร่วมมือปฏิบัติงานร่วมกันเครือข่ายประชาสัมพันธ์ผอ.ในส่วนของ ธรรมังค่ะ ในกล่องนี้จะเป็นนิชานะคะดร.ธีรพงษ์เพชรรัตน์นะคะในการเดินทาง
ดำเนินการของพวกเราในวันนี้ถือว่าใหญ่และก็สำคัญนะครับเพราะว่ามันเป็นก้าวแรกที่หลายคนอาจจะมีความรู้สึกมันจะทำได้ยังพอมาอยู่ในการทำงานนะครับก็ได้เห็นว่าปัจจุบันเราอยู่ท่ามกลาง การเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง ของชุมพรไป กระบี่ก็ได้รับข้อมูลก็หน้าใหม่กันอยู่นะครับ พอมาอยู่ในการทำงานนะครับก็ได้เห็นว่าปัจจุบัน เรา